ครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมก็วันนี้จะมาเอาไรเดอร์นะครับเซตนี้เขาขายอยู่ 500 บาทนะครับใน stream ผมเท่านั้นนะครับผมต้องมาจาก stream ผมเท่านั้นก็จะขาย 500 แต่ว่าราคานอกผมมองว่าน่าจะประมาณ 500ถึง800 บาทนะครับหรือว่าอาจจะถึงพันนะครับไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ 500ถึง800 บาทนะครับที่ผมเดาๆไว้นะครับผมอาจจะไม่ใช่ราคาที่แท้จริงก็ได้เพราะว่าราคาเซิร์ฟนี้ผมไม่ค่อยรู้นะครับก็จะเป็นไรเดอร์นะครับผมไรเดอร์ที่ไม่ยัดแก้วเลยก็จะเป็นบวก7ครบเป็นเซตไรเดอร์และแคสเราก็จะใส่โรยันนะครับผมบวกนักขุดนะครับผมก็จะมาลองดันแดงกันให้ดูว่าเราจะไหวไหมดันแดงก็คือดันอาบีสนะครับลองลงคนเดียวดูว่าไหวหรือเปล่า skill เราก็บวก9บวก10ถ้ามีไรเดอร์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวก10นะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะไหวไหมสำหรับ status นี้ 4,900 hit แล้วก็สเปซ 4,300 นะครับคีเนี่ย59 คี damage นี่172เฮ้ยแล้ว76นะครับมองไงเป็นเลข2วะน่ะเดี๋ยวนะครับแล้ว HP 11,800เหลือ 21,000 มารอดูกันว่ามันไหวผมว่าไหวนะด้วยความที่เราเป็นซูโม่ด้วยผมว่าไหวนะครับผมมันไม่น่ายากอะไรนะสำหรับการลงดันคนเดียวแล้วก็มันมีเซตไรเดอร์เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะผมว่าเป็นเซตหนึ่งที่แบบ ในราคาที่มันต่ำแต่เราสามารถเอาไปทั้ง PVP ได้ทั้งลงดันได้แล้วเดี๋ยว PVP เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดคลิป PVP ไปให้ดูด้วยนะสำหรับ PVP ผมได้ PVP ไปแล้วนะครับก็โหดอยู่นะโหดเอาเรื่องเลยแหละไม่ได้โหดอยู่โหดเอาเรื่องเลยแหละแล้วเซตไรเดอร์นะครับก็500 บาทเท่านั้นเองสำหรับเซิร์ฟเวอร์ zone4 Thailand ราคาแม่งโคตรต่ำนะครับผมแต่ว่าคุณภาพแม่งเอาเรื่องอยู่ อาจจะอีหลายรอบหน่อยนะครับ อีหลายรอบแต่ว่าผมว่าถ้ามันอีหลายรอบแล้วมันไหวก็โอเคแต่ถ้าอีหลายรอบแล้วไม่ไหวเนี่ย ไม่น่าเอา มันก็สู้ลงสู้โลกไม่ไหวนะโอ้โหก็หลายรอบแล้วเนี่ยหลายรอบจัดเลย รอดูกันว่าไหวไหมเฮ้ยบอสตายแล้วมันต้องชี้ด้วยเนาะถ้าชี้ผมว่าก็แรงแหละ เอ้าเบ้ายันดันโอ้โห เว้ย ในดันก็ไม่เว้น โอ้เครียดเลย ตกใจเลยว่าวยันดัน เว้ยเอาแล้ว เนี่ยขี่มันก็ตายอยู่อุ้ยขี่มันก็แรงอยู่ นี่ผมว่าไหวนะ อาจจะไม่ได้แบบไวอะไรมากแต่ผมว่าไหวครับ ตายป่ะนะไม่ตายด้วยไปลงอีดีกว่า เอ้าโหพี่แม่งลีลาว่ะ ตายเพื่อพี่อ่ะมีการนี้อีก ลีลานะมึงอ่ะ <laughs> มีการอีเชย ขอบคุณคนกดไลค์กดแชร์มากๆโอ้วันนี้12แชร์เลยแชร์เยอะมากขอบคุณนะครับส่วนวันนี้26ไลค์ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ stream อยู่ด้วยนะผม stream ไปทำคลิปไป เอาเรื่องปะ มาดิ มาดิวะ มาดิวะมาดิวะมาดิของก่อน ตายไหม ยังอยู่ไม่เป็นไรเลย นาทีกว่านะครับถ้าเป็นโล่เนี่ยน่าจะถึงเกือบด่านสุดท้ายแล้วนะแต่ตอนนี้เราก็ได้แค่นี้ก็โอเค มาดิวะลุกมาด็อกแดกมาเจอกูหน่อยด็อกแดกมึงไม่ตายเหรอไม่ตายกูว่ามึงตายเลยแล้วกัน ยากนะดันนี้เป็นดันที่ยากนะครับไม่ได้ดันที่ง่ายนะมันได้เวลเยอะที่สุดในบรรดาดันแล้วครับแล้วก็ได้ของที่โอเคมากๆสำหรับดัน RV ใครที่จะลงดันบัตรแดงก็แนะนำดันนี้เลยนะครับ ก็คนที่เขาลงดันหาของกันเขาลงดันนี้กันนะ ด้วยความเราเป็นซูโม่ด้วยสายอื่นอาจจะยากหน่อยแต่ผมว่าซูโม่อะเล่นเซตอะไรแม่งก็โหดครับ เล่นเซตอะไรก็ลงดันโหดครับด้วยความลงดีมันโกงอะ ลงดีมันแบบล้นหมดอะ สัตว์แม่งเลย ลุกมาอีกลุกมาอีกอย่าให้มันลุก มันลุกเดี๋ยวซวยมันลุกเดี๋ยวซวยมันลุกเดี๋ยวซวย มาดิ มาดิ มาดิไหวอยู่ ไหวอยู่ครับ มาดิได้อยู่ปะ ไม่ตายด้วยฮะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนขอลงดีหน่อย ไหวแล้ว ไม่คีอ่ะทำไมคีนะถ้ามันบวก10ยัดลูกแก้วหน่อยนะผมว่าโหดกว่านี้ครับ อันนี้ก็แบบมันไม่ยัดลูกแก้วเลยอ่ะอัตราคีมันเลยน้อยนะผมว่า DX ผมลงโคตรนานจะรีไปเป็นซูโม่และดันแดงอ่ะใช่ครับ DX ลงยากครับ E มันดีก็จริงแต่ว่าพวกดันแดงแม่งลงยากครับเพราะว่า DX มันต้องตีบอสไงพวกดันแดงอ่ะใช่ปะดันแดงมันต้องมานั่งตีบอสอะ DX ไปยืนตีบอสโดนพวกมอนฆ่าตายหมดครับ ช้าหน่อยนะแต่ผมว่าไหวครับช้าแต่ว่าค่อนข้างโอเคอยู่ คือไม่ได้น่าเกลียดแบบไม่ได้ว่าแบบอุ้ยช้าจนเกินไปครับผมว่าก็เอาเรื่องอยู่ ไม่ได้ช้ามาก อุ้ยโอ้โหผมเกลียดไอ้ด็อกแดกว่ะผมเรียกว่าไอ้ด็อกแดกนะดูตัวมันดิไอ้ตัวสีทองทองเนี่ยดูตัวมันด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก พัดไอ้ด็อกแดกก่อนเลยเนี่ยไอ้ด็อกแดกเนี่ย ด็อกแดกด็อกแดก ตายมึงด็อกแดกเหรอด็อกแดกเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโหงกูตาย มาดิ มาดิต้องตายตัวนึงก็โอเคครับ โอ้โห มันต้องตายนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้ลุมเยอะจัด เอ้ย มาดิมาดิไปไหวนะเห็นไหม3 นาทีกว่าได้เอสด้วย สบายไหวอู้ใครบอกว่าไม่ไหวเห็นปะเซ็ต500 บาทลงดันสบายสบายเลย ตั้งในตลาด700ใน Steam 500เท่านั้นสำหรับคนจะตั้งตัวเห็นปะเห็นไหมครับเซ็ต500 บาทลงดันสบายมากครับชิวเจินเจินเจินอะไรมึงชิวเกิน นี่ลงได้นะครับลงได้นะลงได้นะแต่ผมจะไม่ลงอันต่อไปนะยากนะผมลงคนเดียวผมตายโหง นะอันต่อไปมันต้องมีเพื่อนนะครับผมไอ้อันเอสอันต่อไป ยากครับมันยากมากมันจะกลายเป็นหลายนาทีจัดนะครับอันเนี้ยเขาจะไม่นิยมลงกันนะครับเขาจะออกมานะครับผมเห็นปะลงดันแดงมันไหวอุ้ยไรเดอร์นะครับในราคา 500ถึง700 บาทนี้ก็โอเคนะครับก็ใครที่ไม่ได้ดู stream อยู่เซตไรเดอร์นี้จะเป็นเซตในราคา 700 นะครับผมแต่ว่าถ้าดู stream ผมอยู่มาจาก stream ติดต่อไปหาคุณจานโอนะครับผมจานโอหรือว่า 1997 นะครับผม V1 ใช่ไหม V1 หน้าโรงแรมนะครับผม V1 หน้าโรงแรม LV 1997นะครับสามารถติดต่อไปซื้อของเขาได้เลยนะแล้วก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดู PVP กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการลงดันแดงผมว่าไหวอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับแต่คลิป PVP จะทำแยกไปอีกทีนึงนะครับก็คลิปลงดันแดงก็ประมาณ 4-5 นาทีก็โอเคนะครับผมว่าไหวอยู่ได้เรื่องอยู่ครับก็อาจจะเอาไปคลิปเดียวกันเลยไม่ต้องแยกหรอกเนาะคลิปเดียวกันไปเลย PVP 2 ตาลงดัน 1 ตาผมว่าโอเคอยู่โอเคครับเดี๋ยวไปรอชม PVP กันครับผม